จากวิลล่าหรูของนายเดวิดนะคะจุดชนวนให้เกิดการทวงคืนพื้นที่ชายหาดสาธารณะจุดอื่นๆในจังหวัดภูเก็ตด้วยหาดแหลมหงาก็เป็นอีกจุดหนึ่งวันนี้ชาวบ้านไปรวมตัวกันกดดันให้บริษัทเอกชนรื้อถอนแผ่นสังกะสีแล้วก็เปิดทางลงไปสู่ชายหาดแหลมหงาเกาะสิเหร่ให้กับชาวบ้านนะคะซึ่งตอนแรกเจรจากันทางเอกชนบอกว่าขอเวลา15วันสุดท้ายชาวบ้านไม่รอค่ะลุกฮือกันเปิดประตูลงชายหาดเองและเรียกร้องให้รัฐเร่งตรวจสอบเรื่องการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินของบริษัทเอกชนค่ะ
เราต้องทวงหาดคืนกลับมานะครับ ชาวบ้านบอกว่าเราต้องทวงหาดกลับมาเราต้องเอาหาด
ชาวบ้านหาดแหลมหงาและพื้นที่ใกล้เคียงรวมตัวกันบริเวณจุดสิ้นสุดถนนก่อนจะถึงชายหาดแหลมหงาโดยชาวบ้านถือป้ายข้อความทวงคืนชายหาดให้กับสาธารณะหลังเอกชนเจ้าของพื้นที่นำรั้วสังกะสีมาปิดทางลงหาดพร้อมกับติดป้ายข้อความระบุห้ามบุกรุก ระหว่างนั้นค่ะนายนครินทร์ยอแสงรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลรัศดาพยายามชี้แจงและทำความเข้าใจกับกลุ่มชาวบ้านพร้อมแจ้งว่ามีการหารือร่วมกันเพื่อหาทางออกแล้วและเจ้าของที่ดินยินยอมจะเปิดทางลงหาดให้แต่ขอเวลา15วันเพื่อปรับพื้นที่และภูมิทัศน์ให้สวยงามก่อนเพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้เห็นชายหาดที่สวยงามแต่ว่าสุดท้ายมีชาวบ้านบางส่วนตัดสินใจเปิดประตูรั้วเข้าไปยังชายหาดเอง ตัวแทนชาวบ้านยืนยันค่ะว่าไม่ต้องการเข้าไปในที่ที่มีเอกสารสิทธิ์แต่อยากให้มีการเปิดเส้นทางลงไปยังชายหาดแหลมหงาพร้อมขอให้เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบเอกสารกรรมสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินที่มีข้อพิพาทหากพิสูจน์สิทธิ์ว่าเป็นของเอกชนก็ขอผ่อนปรนแค่ทางลงหาดค่ะ
ก็ต้องการให้เปิดหาดเป็นที่สาธารณะเพื่อที่จะชาวบ้านของตรงนี้เป็นเขตหมู่หนึ่งตำบลรัศดาได้เปิดใช้หรือคนภายนอก สามารถเข้ามาใช้บริการได้ ซึ่งเมื่อกี้ก็มีการเรียกร้องได้ไปที่ศาลากลางจังหวัดมาก็ เรียกร้องคือชาวบ้านต้องการให้เปิดวันนี้ค่ะเพราะว่าเขาทางนู้นเขาบอกว่าเขาเปิดแต่ว่าเขาไม่รู้เมื่อไหร่แต่เราขอเปิดวันนี้ แล้วก็อีกข้อนึงก็คือว่าเราขอให้เปิดถาวรด้วยไม่ใช่เปิดเสร็จแล้ว เคยมีเปิดแล้วมีปิดไงก็คืออยากให้เปิดถาวรแล้วก็ให้ทางการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ตรงนี้ด้วย
การพื้นที่สาธารณะที่ชายหาดอะไรที่ว่าชาวบ้านสามารถเข้าไปใช้พื้นที่ได้นะครับ ไอ้ส่วนที่เป็นโฉนดของคุณนะไม่ได้เราไม่ได้รับรู้ไม่ได้สนใจอะไรหรอกเพียงแต่ยะอาจจะให้ชาวบ้านนะได้เข้ามาใช้พื้นที่ชายหาดที่ว่าเขาได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันในวันหยุดอะไรพวกนี้ อยากจะได้ตรงนี้กลับคืนมา
ด้านนายกเทศมนตรีตำบลรัศดาเปิดเผยถึงการหารือร่วมกับตัวแทนจากบริษัทเอกชนที่อ้างถึงกรรมสิทธิ์ครอบครองที่ดินบริเวณนี้นะครับบอกว่ามีการตอบรับจากตัวแทนบริษัทครับว่าจะขอเวลาพิจารณา 15 วันส่วนการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ที่ดินเบื้องต้นประสานเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตเข้ามาตรวจสอบแล้วนะครับคาดว่าจะทราบผลภายในสัปดาห์หน้า
เดี๋ยวที่ผมรับเรื่องมาจากเจรจาจากเจ้าของที่เพื่อมาเปิดหาดให้นะครับ ทีนี้ ผมก็จะทำได้ตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นนะครับ แล้วเขาก็เจรจาว่าเดี๋ยวเขาจะขอเปิดให้ ภายใน 15 วันนะ ผมได้แค่นี้
สำหรับถนนลงหาดแหลมหงาก่อสร้างเสร็จเมื่อปี 2537 ก่อนส่งมอบให้กับทางเทศบาลตำบลรัศดาดูแลเมื่อปี 2540 นะคะ ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรเศษกว้าง 10 เมตร ซึ่งตามกฎหมายถ้าหากว่าเจ้าของที่ดินไม่สามารถเรียกร้องสิทธิ์ในกรอบระยะเวลา 10 ปี จะถือว่าเป็นทางสาธารณะแต่ในช่วงปี 2564 ปรากฏว่าทางบริษัทเอกชนนำแผ่นสังกะสีนี้มาปิดกั้นเส้นทางอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้ยังมีรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการโรงแรมและวิลล่าซึ่งหาดแหลมหงาก็เป็นอีกหนึ่งชายหาดของจังหวัดภูเก็ตที่ปัจจุบันกำลังถูกพัฒนาที่ดินให้มีโครงการโรงแรมและวิลล่ารวม 105 ห้องค่ะ